อันนี้คือปูครับสำเร็จองค์เนาะอันนี้คือตาไฟ ปูมันจะมี3ตานะครับตรงหน้าผากจะมีอีกตาหนึ่งเนาะ เรามีเหล็กไหลไว้น่ะเราต้องมีปูไว้ด้วย ปูนะเขาจะบังกับ เขาเรียกบังกับเหล็กไหลที่เรามีอยู่อะ ครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้เป็นแก้วนพเก้านะครับแก้วนพเก้านะครับข้างหน้าก็เป็นพระพิฆเนศเนาะเคยทำคลิปไปแล้วทุกคนเนี่ยเอาองค์นี้เดี๋ยววางตรงนี้นะทุกคน องค์นี้เป็นไงวิ่งไหมวิ่งไหม นะครับ คือแรงอ่ะ คือเขาดูแรงมากนะ นี่ สวัสดีครับผมศักดิ์กับช่องวิถีชาวดอยนะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเครื่องรางเช่นเคยครับวันนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างทุกคนก็หลังจากที่ทำคลิปทั่วไปแบบวิถีชาวดอยนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศ ชมเครื่องรางจะได้ไม่เบื่อกันทุกคนก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างจะได้ไม่เครียดเปลี่ยนอะไรที่มันไม่จำเจเนาะทุกคนโอเคทุกคนเราไปชมกันเลยนะครับว่าวันนี้จะพามาชมบารมีปู่นะครับอันนี้คือปู่เนาะ ปู่ฤาษีตา นะครับ ตาไฟนะครับปู่ฤาษีตาไฟนะครับ อันนี้คือปูครับสำเร็จองค์เนาะอันนี้คือตาไฟ ปูมันจะมี3ตานะครับตรงหน้าผากจะมีอีกตาหนึ่งเนาะคือจะไม่ค่อยชัดทุกคนกล้องเนี่ยเวลาถ่ายอย่างเงี้ย มันทำไงถึงให้ชัดนะครับ เป็นปู่ฤาษีตาไฟนะครับเนี่ยนี่คือสำเร็จองค์ครับทุกคนสีชมพูอ่อนๆเนี่ย นะครับอาจารย์เซ็นไว้ข้างหลังเลยนะอันนี้ถ้าเกิดว่า คนที่เข้ามาดูคลิปกันถ้าเกิดเป็นศิษย์เดียวกันนะก็เห็นคลิปเห็นยันข้างหลังนี่รู้นะครับว่ามาจากที่ไหนครูบาอาจารย์เดียวกันนะครับ อันนี้คือเชิญสำเร็จองค์เนาะ การเชิญสำเร็จองค์เนี่ย มันจะเชิญสำเร็จองค์ได้ ยังไงล่ะ ได้หลายสีหมายถึงว่ามีทุกสีเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชิญมาเป็นปีกแมลงทับก็มีสำเร็จองค์เป็นปีกแมลงทับ โกดปีก็มีเป็นพญาเหล็กก็มีนะครับ สีมีทุกสีนะครับสวยงามทุกคนเนี่ย นะอันนี้เชิญสำเร็จองค์นะครับ ดูข้างหลังนะครับดูข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นเนื้อแก้วครับ สำเร็จองค์เนื้อแก้วเนาะ สวยงามทุกคนวันนี้พามาชมปูนะครับมาชมบารมีปู่นะครับ แบบนี้เลยครับแล้วก็ ส่วนขอวางปู่ก่อนเนาะขอวางปู่ก่อนเนาะ ของส่วนข้างหลังที่เห็นนี่เราก็เคยทำคลิปไปแล้วทุกคน พวกนี้เราก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเอาเนี่ย เราเคยทำ คลิปไปแล้วนะครับ นะครับ พวกนี้เราเคยทำคลิปอันนี้เป็นพระพิฆเนศสำเร็จองค์ก็จะคล้ายๆปู่นะครับทุกคนขณะปู่นี่สำเร็จองค์ได้แบบนี้พระพิฆเนศมันก็สำเร็จองค์แบบนี้เหมือนกันเช่นกันนะครับ เราเคยทำคลิปไปแล้วพวกองค์เนี้ยนะครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้เป็นแก้วนพเก้านะครับแก้วนพเก้านะครับข้างหน้าก็เป็นพระพิฆเนศเนาะเคยทำคลิปไปแล้วทุกคน ในชมดูอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้ก็มาทำคลิปเรื่องปู่ทุกคน อันนี้ก็เป็นพระพิฆเนศเช่นกันนะครับ เป็นพระพิฆเนศ นะครับ เนี่ย นะครับเป็นงวงนะครับดูข้างหลังนะครับดูข้างหลัง นะครับสวยงามเนาะเช่นกันทุกคน อันนี้ก็ทำคลิปไปเรียบร้อยนะส่วนนี้อันนี้แค่ประองค์ประกอบให้ดูเฉยๆทุกคนเพื่อเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วไม่ได้ดูคลิปนั้นก็มาเจอคลิปนี้ก็ได้ดูพระพิฆเนศด้วยสำเร็จองค์ด้วยเนาะ นะครับ แล้วมาดูแล้วก็มาชมปูต่อเดี๋ยวเราค่อยมาดูองค์ข้างๆทุกคนเดี๋ยวค่อยจะได้บอกอีกทีเดี๋ยวผมจะบอกกล่าวอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับส่วนนี้ก็ปูเนาะเป็นปูฤาษีตาไฟ นะครับตาไฟนะครับมี3ตาปูมี3ตานะครับนี่องค์สีชมพูนะครับ ชมพูอ่อนๆนะครับเชิญสำเร็จองค์ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการชมครับทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนชมให้มีความสุขชมเพื่อ การบันเทิงอะไรประมาณนั้นเนาะไม่ต้องคลายเครียดเผื่อเครียดเผื่อเหงา ชมแล้วเผื่อจะได้ คลายเครียดบ้างอะไรเนี่ยแบบผ่อนคลายอะไรประมาณนั้นทุกคน เนาะ นะครับนี่ครับปู สวยงามทุกคนผมชอบเลยปูเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ เพราะผมวัดธนุมาหลายรอบมันเลยชอบไง โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวจะให้ดูองค์นี้ก่อนวางปูก่อนนะวางปูก่อน ส่วน องค์นี้เราก็เคยทำคลิปไปแล้วเพื่อนๆสำหรับบอกเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เนาะ อันนี้ก็คือแก้วนพเก้าเหมือนกันทุกคนเนี่ย โอ้กล้องขออนุญาตทุกคนกล้องไปเลย นะครับนี่ครับแก้ว นี่ ครับ แก้วนพเก้าทุกคนนี่ก็เชิญอันนี้ครับแบบนี้ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เนาะส่วนข้างหลังที่เห็นเนี่ยข้างหลังที่เห็นนะเป็นแก้วทุกคน นี่เชิญแก้วเป็นแก้วทั่วไปทุกคนเนี่ย แก้วไม่ทุกสีเลยทุกคนเนี่ยสีดำสีเขียวสีอะไรนี่สีเขียวทุกคนเนี่ย นะครับสีแดงสีขาว มุกคิรีอย่างนี้เขาเรียกมุกคิรีนะครับทุกคน มุกคิรีอย่างนี้หรือน้ำนมธรณีเขาเรียกว่ามุกคิรีทุกคนอย่างนี้มุกคิรีหรือ น้ำนมธรณีนะแล้วแต่จะเรียกกันทุกคน นะครับ ไม่ค่อยชัดทุกคนชัดยากมากเลยนะครับ สีชมพูอ่อนๆเนาะ นะครับ โอเคเนาะ อันนี้องค์คนนี้ก็เคยทำคลิปมาที่ว่าหลายรอบแล้วทุกคน ถ้าเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับไปชมได้ทุกคนเนี่ย นี่อันนี้ก็คล้ายๆปูนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นสำเร็จองค์ สำเร็จองค์เป็นเนื้อแก้วแต่ว่าข้างหลังเป็นแก้วนพเก้าแก้วนพเก้านะครับองค์เนี้ยนะก็คล้ายๆปูนั่นแหละ นะครับเนี่ย สวยงามเพื่อนๆ เนี่ย เขาเรียกพระพิฆเนศสำเร็จองค์ องค์นี้ก็ใช่เหมือนกันเพื่อนๆเนี่ย พระพิฆเนศสำเร็จองค์เช่นกันนะครับ เช่นกัน นะครับเช่นกันดูข้างหลังนะครับ ที่เรามาเห็นสีดำๆข้างหลังเนี่ยมันเป็นอะไรโกดปีนะครับ เป็นอะไรโกดปีอยู่ข้างหลังนะครับเนี่ยนะครับ เป็นอะไรโกดปีอยู่ข้างหลัง เนาะเนี่ย นะครับ สวยงามเพื่อนๆ ส่วนปู่เนี่ยก็ ทางครูบาอาจารย์เคยฟังครูบาอาจารย์ก็พูดว่านะ เวลาเรามีเหล็กไหลเนี่ย เวลาเรามีเหล็กไหล เรามีเหล็กไหลไว้เนี่ยเราต้องมีปู่ไว้ด้วย ปู่นะเขาจะบังกับ เขาเรียกบังกับเหล็กไหลที่เรามีอยู่อ่ะ หมายถึงว่าปู่เนี่ย ปู่คือปู่เป็นคนเชิญเหล็กไหลมาลงมาเป็นที่เราเห็นอย่างนี้คือปู่ แล้วก็ให้ปู่นี่มากำกับอีกทีหนึ่งเมื่อเราใส่เหล็กไหลแล้วเอาปู่ใส่ไปด้วยในสร้อยนั้นก็ให้กำกับ คุมเหล็กไหลไว้ประมาณนั้นนะทุกคนผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าอันนี้ผมคิดเองนะทุกคนผมคิดเอง คือกำกับไว้นะให้อยู่ในครอบครองไว้นั่นเถอะให้อยู่ใน ร่องในรอยหรืออะไรประมาณนั้นนะ หรือไม่ให้หนีอะไรก็ไม่รู้อันนี้ผมคิดไปเองเหมือนกันทุกคน ครูบาอาจารย์ก็ได้กล่าวมาแบบนั้นทุกคนมันต้องมีปูอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เนาะนี่ครับ ส่วนแก้วทุกคน ส่วนแก้วนี้ก็จะมีหลากหลายอันนี้ก็แก้วนี้ก็เชิญมาเป็นทุกคนก็เชิญมาเหมือนกันนะทุกคนเพื่อนเนี่ย นะครับเชิญมา ครับเชิญมาสีเขียวสีแดงนะครับมุกคีรีสี น้ำผึ้งนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับมี สีน้ำเงิน แบบนี้เพื่อนๆเนี่ย สีแปลกๆทุกคนสีอะไรที่มันแปลกๆแบบยังไงบอกไม่ถูกอ่ะผมอธิบายไม่ถูกอ่ะสีมันแปลกๆอ่ะทุกคนเนี่ย อันนี้มันเป็น เหล็กไหลแก้วแบบว่าเขาเรียกว่าทรงธรรมชาติทุกคนหมายถึงว่าไม่สำเร็จองค์เนาะ คือทรงธรรมชาติก็คือธรรมชาติทรงลักษณะนี้ ก็จะเป็นแก้วลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ อุ้มโอ้แต่ลงแรงมากเลยนะครับ ก็คล้ายๆปูนั่นแหละนะครับคล้ายๆปูเนาะ ก็คล้ายๆปูนะครับ คล้ายๆปูเนาะ ตัวมูนี่ลื่นมากทุกคนเนี่ย ชัดไหมเนาะนี่เนาะ ส่วนองค์นี้ก็เป็น พระขุนแผนทุกคนสำเร็จองค์เดี๋ยวคลิปต่อไปทุกคนชมดูคลิปนี้นะครับทุกคน นะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูมาชมแบบ ทำคลิปเรื่องกับปู่ฤาษีตาไฟนะมาชมบารมีปู่เนาะทุกคน มาดูบารมีปู่นะครับ เนื้อเหล็กไหลแก้วนะครับ ธาตุน้ำเนาะตามครูบาอาจารย์กล่าวอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ได้รู้ไม่ทราบเหมือนกันเนาะโอเคทุกคน ก็วันนี้ก็ให้ดูอะไรแปลกๆเหมือนกันเช่นเคยอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับแต่ก็มีเหล็กไหลก็มีแปลกๆแบบนี้เพื่อนเนี่ยนะครับ เห็นไหม คือจะแก้วก็ไม่แก้วนะครับจะเป็นเหล็กไหลแก้วหรือไหลแก้วก็ไม่ใช่เหล็กไหลแก้ว นะ เขาเรียกแก้วจันทราแบบนี้เขาเรียกแก้วจันทราติดอย่างนี้ทุกคน เนี่ยจะแก้วก็ไม่แก้วจันทราก็ไม่จันทราอะไรมันจะคือมันไม่แน่นอนอ่ะบางครั้งมันสำเร็จองค์มันจะไม่แน่นอนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนก็ให้ดูแปลกๆนี่ก็แปลกทุกคนองค์นี้ดูดินี่องค์นี้ก็แปลกเนี่ย นี่ดูดิองค์นี้ก็แปลกนะเป็นแก้วเห็นไหมเนี่ย แปลกกว่าเพื่อนเลยองค์นี้ดูดิ เนี่ย นะ แปลกไหมเห็นไหมสีแปลกๆมากเลยผมก็งงๆนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เห็นไหมมีแปลกๆเนี่ย สีนี้ก็แปลกๆกว่าเพื่อนนะครับ มันแก้วจักรวาลนะมันจักรวาลนะทุกคนนี่ครับ โอเคทุกคน ยังไงก็วันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมก็ ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับอย่าลืม กดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพราะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ ยังไงก็ คงไม่ทิ้งกันนะครับ ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับผมเพราะว่าวิถีชาวดอยก็ดำเนินต่อไปนะครับคลิปยังมีต่อไปโอเคทุกคนเนาะยังไงขอทุกคนมีแต่ความสุขความสุขตลอดไปนะครับผมสวัสดีครับผม เนี่ยเอาองค์นี้จะวางตรงนี้นะทุกคน องค์นี้เป็นไงวิ่งไหมวิ่งไหม นะครับ คือแรงอ่ะ คือเขาดูแรงมากนะ นี่ ซึ่งหลายๆประเภทนี้เขาจะเป็นคล้ายๆเป็นแม่เหล็กทุกคน คล้ายๆแม่เหล็กดูดติดดูดแรงมากทุกคนเนี่ย